มาครับ สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสกลเสนอเมนู แกงอ่อมเนื้อหมูใส่ผักกาดดอกนะครับ ตอนนี้แกงอ่อม เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่อมเนื้อหมูนะครับ นี่ครับเป็นเมนูในต่างแดนนะครับ ผม อ่อมเนื้อหมูในต่างแดนครับ มา สำหรับผักกาดดอกเราจะใส่หมดเลยนะครับ เห็นเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ยุบลงนะครับ ผม ใส่เลยครับ นี่ ผักกาดดอกนะครับ นี่ครับผมเห็นเยอะๆอย่างนี้นะครับ ผมเดี๋ยวมันก็ยุบนะครับ นี่ครับผม โอ้โหเต็มหม้อเลยครับผม จัดไปครับนี่ครับผมเป็นเมนู อร่อยอร่อยในต่างแดนนะครับผม ผัด แกงอ่อมหมูใส่ผักกาดดอกนะครับเราค่อยๆ คะลนนะครับหรือว่าคนนะครับลงไปนะครับผม เอานะครับคนไปเรื่อยนะครับ วันนี้เมนูเด็ดนะครับ นี่ครับผมเอาหมูขึ้นมาครับผม เอาผักลงไปนะครับเราจะ ตอนเราเอาผักใส่นะครับเราก็จะ ให้ผักยุบแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับผมแล้วก็ ปรุงรสนะครับตามใจชอบนะครับ ตอนนี้เราสกลว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับรสชาตินะครับผม นี่ครับผมยุบหมดแล้วครับผม นี่ครับผม อ่า จัดไปครับ เสร็จแล้วครับ เมนู แกงอ่อมหมูนะครับใส่ผักกาดนะครับผมกาดดอกนะครับโอเคครับ มาเดี๋ยวจะพาไปดู อีกหนึ่งครัวนะครับทำอะไรกินเดี๋ยวขออนุญาตผ่อนไฟลงนะครับผ่อนไฟแล้วนะครับผม มาดูฝั่งนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับกำลัง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยครับผมมาดูนะครับผมฝั่งนี้ทำอะไรกินครับสวัสดีครับป๋าครับทำอะไรกินครับ
ตำเกียว
ตำแจ่วนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตมาดูในครก
อันนี้มีแต่ปักพริกก่อน
อ๋อ <laughs> มีแต่พริกก่อนครับตอนนี้ครับผมโอ้ทางนี้กินต้มมาม่าไปก่อนพางๆนะครับผม ขออนุญาตเปิดหม้อนะครับผมวันนี้ในหม้อมีอะไร วันนี้น่าจะเป็นต้มไก่นะครับโอ้ต้มไก่นะครับ
เอา
นี่เอ้า
จุ่มเอาจุ่มลงไปเลยมันจะได้เห็นตอนไก่
เอาโทรศัพท์
เออ
โอ้เอาโทรศัพท์เรียบร้อยเลยครับ หัวหน้าหรอก็เอานั้นมาใส่สิ ให้ถุงเหลืองนะ จัดไปนะครับผมอ่านี่ครับผมทำกับข้าวนะครับ โอ้ มาข้างนอก เดี๋ยวให้หัวหน้าวิชิตเดี๋ยวใส่ ไอ้นั่นนี่ครับข้างนอกไอ้ แนวน้ำน้ำซุปเสียบหน้าได้ถุงดิ ที่เด็ดมา
น้ำซุปหนึ่งเสีย
เอาต้มไก่เขาใส่ยังสนะมันแซ่บ
โอ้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 ไปจัดการชิดไปใส่ใส่จัดการเอาไปใส่ใส่มาไป
ว้าว่านะ นี่ครับผม
ไปไปไปแซ่บๆไป
ก่อไฟนะครับผมอ่ะ วันนี้เขาหน้าเออว่าภาษากลางเขาก็ได้ดอกนี่ครับผม
มานี่คนไทย ไปไปใส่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 ของแก้มอีสาน
ครับอ่าก็ วันนี้ประชุมนะครับประชุมกันนะครับหยุด
ประซุ่มหึง
หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับมันอ่าโอ้สุดยอดดีวะ
สุดปริหารซุปเจ้า
ไปไปเห็นยังนะเฮาบัดนี่เฮ้ย หยุดหลายปะนี่
นอน
นอนครับหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์พี่น้องงานยังไม่ค่อยมีนะครับเอา
นอน
สู้ๆคือเก่าครับผมพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เออถือป่องคือเลยวะ